สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมาเรียนศิลปะค่ะแต่ว่ามาเรียนไกลสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามาเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมาเรียนพร้อมกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะซึ่งแต่ละคนก็มาจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าทุกคนมีความตั้งใจอยากจะลองทำงานศิลปะดูบ้างแล้วก็แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยสวยอย่างน่าทึ่งทีเดียวค่ะ แม้จะเรียนได้ไม่กี่ครั้งแต่ฝีมือการวาดภาพของผู้ที่มาเรียนศิลปะในโครงการศิลปะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจที่หอศิลป์แห่งชาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีพัฒนาการดีขึ้นจนเจ้าตัวเองก็แทบไม่เชื่อว่าจะสามารถวาดภาพได้ เนื่องจากไม่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะมาก่อนเลย นอกจากนี้แล้วการได้มาเรียนศิลปะยังเป็นการใช้เวลาว่างที่แสนยาวนานในแต่ละวันให้หมดไปด้วยความเพลิดเพลินอีกด้วย อย่างเช่นคุณป้าดาราข้าราชการเกษียณที่นอกจากจะได้ค้นพบความสามารถอีกด้านหนึ่งของตนเองแล้วการมาเรียนศิลปะยังทำให้คุณป้าได้รู้จักกับผู้คนในสังคมใหม่ๆด้วย
ก็ได้รู้จัก เพื่อนใหม่สมาชิกใหม่หลายวัย ค่ะมีเพื่อนต่างวัยเยอะค่ะ
นอกจากจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วผู้ที่มาเรียนศิลปะที่นี่ยังบอกว่าศิลปะช่วยสร้างเสริมสมาธิหยุดยั้งความวุ่นวายในจิตใจและส่งผลต่อเนื่องถึงการแก้ปัญหาและการปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย
มาทำให้เราใจเย็นมองอะไรเป็นเหตุเป็นผล ดูเหมือนว่าเพราะผมนี่มาทางวิทยาศาสตร์นะฮะก็เลยเข้าใจเรื่องศิลปะนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรามองดูแลยากและมันทำให้จิตใจเราก็ดีขึ้นด้วย
สำหรับหลักสูตรของโครงการศิลปะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเป็นหลักสูตรสีน้ำโดยสัปดาห์นี้อาจารย์สมโภชสิงห์ทองทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอาจารย์สุชาติวงศ์ทองและอาจารย์ธรรมนูญเรืองสวัสดิ์ผลัดเปลี่ยนกันมาสอนในแต่ละสัปดาห์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา ส่วนภาพที่วิทยากรวาดเป็นตัวอย่างในแต่ละสัปดาห์จะเก็บรวบรวมไว้เพื่อให้ผู้เข้าอบรมประมูลหลังจากจบหลักสูตรโดยรายได้จะนำไปเข้ากับมูลนิธิสร้างพรศรีเพื่อใช้ในการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมโดยโครงการศิลปะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจจะเปิดอบรมตามจำนวนผู้มาสมัครเรียน แม้ท่านผู้ชมคะเห็นผลงานของตัวเองแล้วสงสัยจะต้องเอาจริงเอาจังกับการทำงานศิลปะแล้วล่ะค่ะเผื่อว่าจะได้เป็นศิลปินโด่งดังกับเขาบ้างนะคะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ